สวัสดีครับยังอยู่กันต่อนะครับกับคณิตสกิดต่อมในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2.1 ขอไข่ครับในข้อที่ 9 นะครับเขาบอกว่าจากรูปนั้นรูปสี่เหลี่ยม BCDE นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมนะครับโดยมีส่วนของเส้นตรง BA และส่วนของเส้นตรง EA นั้นเป็นส่วนของเส้นตรงที่ลากต่อจากส่วนของเส้นตรง CB และ DE ตามลำดับก็จะเห็นตามรูปนะครับ จงพิจารณาว่าสามเหลี่ยม CAD ครับนั่นก็คือบริเวณนี้ครับสามเหลี่ยม CAD ก็คือสามเหลี่ยมใหญ่นะครับนั้นมีความคล้ายกับสามเหลี่ยม EAB บริเวณนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเฉลยไปพร้อมๆกันเลยครับนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการที่เราจะนะครับมองว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันนะครับเราก็จะต้องแสดงว่ามุมที่ มีขนาดนะครับเท่ากันนั้นเราจะต้องแสดงให้ได้ว่าสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนั้นมีมุมที่มีขนาดเท่ากันเป็นคู่ๆจำนวนทั้งหมด3คู่ด้วยกันพูดง่ายก็คือจับคู่ให้ได้ว่ามุมไหนเท่ากับมุมไหนในสามเหลี่ยมทั้ง3รูปนี้นั่น ของสามเหลี่ยมทั้ง2รูปนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกครับเราก็จะมาอาศัยทฤษฎีบทนะครับในการมองในรูปนี้ก็คือทฤษฎีบทที่กล่าวว่ารูปสี่เหลี่ยมนะครับที่แนบในวงกลมนั้นผลบวกของขนาดของมุมตรงข้าม โอเคครับผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามนั้นจะมีขนาดเท่ากับ2มุมฉากหรือ180องศานั่นเองเพราะฉะนั้นความหมายก็คือเดี๋ยวเราจะพิจารณาที่สี่เหลี่ยม BCDE นั่นก็คือสี่เหลี่ยมที่แนบอยู่ในวงกลมนี้นั่นเอง นะครับก็จะพบว่าเนื่องจากโจทย์นั้นนะครับเขาไม่ได้ให้มุมอะไรมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะขอเขียนโจทย์นี้นะครับออกมาเป็นมุมต่างๆดังต่อไปนี้ครับอันดับแรกนะครับให้เราดูที่มุมนี้ครับนั่นก็คือมุม CBE หรือพูดง่ายๆก็คือดูที่มุม B บริเวณนี้นั่นเองนะครับตรงนี้ ถ้าให้เป็น x ไว้นะครับ เนื่องจากว่า ในการที่เรามองรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนั้นนะครับมุมตรงข้ามนะครับจะต้องมีขนาดรวมกันให้ได้180องศาหรือ2มุมฉาก เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งบริเวณตรงนี้นะครับเอาไปแล้ว x เพราะฉะนั้นบริเวณด้านล่างตัวนี้ก็ต้องเขียนเป็น180แล้วลบด้วย x นั่นเองเนื่องจากถ้าเราเอา2รวม2อันนี้มารวมกันนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ180องศานั่นเอง อีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือมุม C นะครับพูดง่ายๆกันแล้วกัน ตรงนี้นะครับมุม BCD ก็คือมุม C ตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับ y เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับของเราก็จะมีค่าเท่ากับ180ตั้งลบด้วยนะครับ ลบด้วย y นั่นเอง แปลว่าเริ่มมองออกแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาต่อมาก็คือเราจะพิจารณาที่บริเวณสามเหลี่ยมที่ต่อยอดออกไปก็คือสามเหลี่ยมตัวนี้ครับนั่นก็คือ ABE ก็คือบริเวณนี้ จะพบว่าสามเหลี่ยมที่เป็นหัวแหลมๆต่อออกไปตรงนี้นะครับก็จะได้ว่ามุม B ครับนั่นก็คือมุม ABE บริเวณนี้ ถ้าเราพิจารณาดีๆนะครับตรงนี้จะเป็นมุมตรงของรูปนี้ใช่ไหมครับดังนั้นมุมตรงก็จะมีขนาดเท่ากับ180องศาเช่นกัน ความหมายก็คือเราก็จะรู้ว่าตรงนี้ครับถ้าเราจะมาหาคำตอบของตรงนี้ ตรงนี้จะมีขนาดเท่ากับ180เอาไหมครับ180องศาตั้งแล้วลบด้วย x นั่นเอง ถูกต้องไหมครับตรงนี้ก็เหมือนกันครับในทำนองเดียวกัน ผลรวมของมุม ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นมุมตรงก็จะต้องมีขนาดเท่ากับ180องศานั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้มีไปแล้ว180ลบ y ลบ y ที่หายไปอยู่ตรงไหนเอ่ยนั่นก็คือต้อง y จะต้องอยู่บริเวณนี้นั่นเอง โอเคไหมครับเนื่องจากเหตุผลก็คือเป็นมุมตรงอย่างที่ได้กล่าวกันไปแล้วตรงนี้นั่นเอง โอเคไหมครับ จากนั้นครับ การที่เราจะ บอกว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันตามที่โจทย์กำหนดเราก็จะมาพิจารณามุมต่างๆดังต่อไปนี้ครับ นั่นก็คือเราจะมาพิจารณาสามเหลี่ยมสองรูปนี้ครับที่โจทย์นั้นกำหนดให้มาใช่ไหมครับอันดับแรกนะครับการที่เราพิจารณาสามเหลี่ยมใหญ่ กับสามเหลี่ยมเล็กที่อยู่บริเวณนี้ จะพบว่ามุม A ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่ถือว่าเป็น มุมร่วมนะครับเนื่องจากว่าเป็นมุมที่มีทั้ง2รูปในรูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นเพราะฉะนั้น CAD กับ EAB ตรงนี้ถือว่าเป็นมุม A ที่เป็นลักษณะมุมร่วมนั่นเองได้มุมที่1ที่เท่ากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นครับเราจะพิจารณาที่บริเวณนี้ครับนั่นก็คือ ACD ก็คือมุมของรูปใหญ่ครับ ACD ก็คือมุม Y จะพบว่ารูปนี้นะครับของสามเหลี่ยมใหญ่จะมีค่าเท่ากับมุมนี้ของสามเหลี่ยมเล็กนั่นคือ AEB บริเวณมุมนี้นั่นเอง ก็จะทำให้เราได้ว่า2มุมนี้ก็เท่ากันอีก1คู่นั่นเอง จากนั้นครับถ้าเราสังเกตให้ดีรูปสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือรูป ADC ก็คือบริเวณนี้ ย่อมมีค่าเท่ากับขนาดของมุมบริเวณนี้ของรูปสามเหลี่ยมเล็ก เพราะฉะนั้นเนื่องจากสามเหลี่ยม2รูปนี้นะครับมีมุมเท่ากันเป็นคู่คู่3คู่ จึงแสดงให้เห็นแล้วว่า สามเหลี่ยม2รูปนี้ต้องคล้ายกันนั่นเองเพราะฉะนั้นน้องๆสรุปอีกทีนึงนะครับว่าตรงนี้ก็คล้ายกันด้วยเหตุผลที่กล่าวมาดังนี้นั่นเอง โอเคนะครับ ครับเรามาดูต่อในข้อที่10กันเลยนะครับจากรูปนั้นเขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง BD นั้นนะครับแบ่งครึ่งมุม ADC ก็คือบริเวณนี้นะครับถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นตรงเส้นนี้ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ครับ จากนั้นครับโจทย์เขากำหนดให้มุม ACD ครับนั่นก็คือบริเวณมุมนี้มีขนาดเท่ากับ68องศาและมุม CDE CBD ครับมีขนาดเท่ากับ 40 องศาดังรูปนี้นั่นเอง เขาบอกว่าจงหาขนาดของมุม ACB ACB อยู่ไหนเอ่ย ACB ก็คือบริเวณมุมนี้เล็กๆตรงนี้นั่นเองประเด็นที่เราจะต้องพิจารณาและนำมาหาคำตอบร่วมกันในข้อนี้เดี๋ยวเราไปดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยครับนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในข้อนี้นั้นนะครับอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องพิจารณากันก่อนก็คือเราจะพิจารณาโดยการลากส่วนของเส้นตรง AD ขึ้นมาก่อนนะครับข้อนี้ครับเราจะต้องอาศัยการลากเส้นครับนั่นก็คือลากส่วนของเส้นตรง AB ขึ้นมาบริเวณนี้ครับ โอเคนะครับเมื่อเราลากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมองว่าตรงนี้ครับนั่นก็คือมุม ACD ครับนั่นก็คือมุม ACD ก็คือมุมนี้ นะครับแล้วก็มุม ABD ก็คือบริเวณมุมนี้ถ้าเราพิจารณานะครับต่างถูกรองรับด้วยส่วนโค้งส่วนนี้ครับนั่นก็คือส่วนโค้ง AD นั่นเอง ถูกต้องไหมครับดังนั้นเราจะพิจารณาตรงนี้โดยใช้ทฤษฎีที่กล่าวว่าในวงกลมเดียวกันนะครับมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่ถูกรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนั้นจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองความหมายก็คือถ้ามุมนี้ของเรามีขนาดเท่ากับ68องศามุมที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ย่อมมีขนาดเท่ากับ68องศาด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับว่าตรงนี้คือ68องศาเรียบร้อยแล้ว โอเคไหมครับต่อไปนะครับเราจะมาพิจารณาที่มุม ACB กับมุม ADB นะครับนั่นก็คือบริเวณมุมนี้ครับ ACB กับ ADB ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับสอง มุมนี้นะครับก็จะถูกรองรับด้วยส่วนโค้ง AB เช่นกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ x นะครับตรงนี้คือต้องมีขนาดเท่ากันคือ x ด้วยนะครับแต่ว่าในที่นี้เดี๋ยวเราจะลองเขียนเป็นตัวแปรอีกหนึ่งตัวแปรไว้ก็คือ y แต่เนื่องจากว่ามุมนี้นะครับถูกแบ่งครึ่งดังนั้นตรงนี้ก็จะมีขนาดเท่ากับมุม y ด้วยเช่นกันนั่นเอง แต่โดยที่มีข้อแม้ว่าตรงนี้นะครับมุม x กับมุม y ของเรานั้นจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะมาอาศัยทฤษฎีบทที่กล่าวว่ารูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะครับผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะมีขนาดเท่ากับ2มุมฉากนั่นเองวิธีการมองก็คือ เราก็จะมองว่ามุม B ครับก็คือบริเวณมุมนี้ กับบริเวณมุม D นั้นเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนั่นเองเพราะฉะนั้น2มุมนี้เมื่อนำมารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับ2มุมฉากหรือ180องศานั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะมาพิจารณาที่ D กับ B นั้นบวกกันนะครับซึ่งจะได้ว่าตรงนี้มุมบวกของ D นั้นเรารู้แล้วว่ามันมีขนาดเท่ากับ 68 บวกกับ 40 ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอา 180 ตั้งนะครับไปลบกับ 68 บวกกับ 40 ตรงนี้ก็จะทำให้เราได้มุมบริเวณฝั่งนี้นั่นก็คือ y กับ y รวมกันนั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีการมองของข้อนี้ก็คือ ฝั่งซ้ายนะครับเมื่อทำการอสิริเฮบาบาลบกันให้เรียบร้อยสิริรวมแล้วก็จะมีขนาดเท่ากับ 72 องศาเท่ากับ 2y ย้าย 2y ไปหารก็จะได้ว่า 1y ของเรานั้นมีขนาดเท่ากับ 36 องศานั่นเอง แต่เนื่องจากสิ่งที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราจะพบว่า x ของเรานั้นมีค่าเท่ากับ y ดังนั้นเมื่อเราหาค่า y ได้ ก็จะได้ว่าบริเวณนี้ของเรานะครับก็จะมีขนาดเท่ากับมุมที่เราต้องการก็คือมุม ACB ก็จะมีค่าเท่ากับ 36 องศาด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นวิธีการเฉลยที่ไม่น่าจะยากสำหรับน้องๆทุกๆคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยในการเฉลยแบบฝึกหัดของวงกลมที่ 2.2 กันต่อไป ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ